ไขปริศนาดอกฮิกังสีน้ำเงินครับ เจ้าดอกไม้ชนิดนี้ที่มุซันตามหามานับพันปีก็ยังหาไม่เจอเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าครับ แล้วถ้ามีจริงเจ้าดอกไม้ชนิดนี้ทำไมมุซันถึงใช้เวลาเป็นพันปีแล้วยังหาไม่เจอครับ มันมีลับลมคมในมีปริศนาอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่กับดอกไม้ชนิดนี้กันแน่ลองมาฟังกันดูในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะทำการไขปริศนาดอกฮิกังสีน้ำเงินครับดอกไม้ที่จะนำพามาซึ่งความอมตะให้กับมุซันได้ครับเป็นดอกไม้ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งครับกับราชาอสูรคนนี้ครับถ้าเกิดว่ามุซันได้พบเจอดอกฮิกังสีน้ำเงินครับเขาก็จะได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบตามความฝันของเขาครับแต่แบบมันยากเหลือเกินนะหามาเป็นพันปีนี่คือหาไม่เจอนะสำหรับเจ้าดอกฮิกังสีน้ำเงินครับแต่สำหรับตอนนี้ครับเราก็ได้ล่วงรู้ความจริงครับก็ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วครับสำหรับเรื่องราวของดอกฮิกังสีน้ำเงินครับมีการเปิดเผยมาครับในมังงะเล่มสุดท้ายครับเล่มที่ ยี่สิบสามนั่นเองครับผมก็เพิ่งจะได้หนังสือการ์ตูนฉบับภาษาไทยมาไว้ในมือเมื่อครู่นี้ครับอ่านจบไปแล้วนะครับได้รู้เรื่องราวข้อมูลของดอกฮิกังสีน้ำเงินอย่างเป็นทางการเนี่ยก็เลยมาทำคลิปอธิบายไขข้อสงสัยให้เลยครับว่าทำไมดอกนี้เนี่ยเป็นพันปีมุซันมันหาไม่เจอมันคือดอกอะไรกันแน่ครับมันมีตัวตนจริงหรือเปล่าเป็นดอกแหกตาหรือเปล่าโดนหลอกหรือเปล่านะ ก็มารับฟังไปพร้อมกันเลยครับดอกฮิกังสีน้ำเงินครับหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Blue Spider Lily ครับโดยดอกไม้ชนิดนี้ครับเป็นส่วนประกอบสำคัญครับที่ใช้ในการปรุงยาเพื่อรักษามุซันในสมัยที่มุซันเนี่ยยังเป็นมนุษย์อยู่เลยครับโดยในตอนนั้นครับมุซันก็เจ็บป่วยออดๆแอดๆจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ครับแต่ก็ได้มีหมอฝีมือดีผู้มีความเมตตาในยุคเฮอันนะครับมาทำการรักษามุซันให้ครับก็จะเป็นการยื้อชีวิตของมุซันออกไปเพื่อไม่ให้มุซันเนี่ยตายก่อนอายุ ยี่สิบ ครับพอได้รับการรักษาแล้วมุซันเขาก็ไม่ได้มีอาการที่มันดีขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับหรือว่าจะหายดีภายในนาทีสองนาทีอะไรอย่างเงี้ยครับมุซันก็เป็นคนใจร้อนนะครับคือไม่พอใจหมอแล้วฆ่าหมอตายซะอย่างนั้นนะ แต่หลังจากที่ฆ่าหมอตายไปได้ไม่นานครับเขาก็ได้เห็นผลเห็นฤทธิ์ของยาแล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยเขามีร่างกายที่แข็งแรงแข็งแกร่งมีพละกำลังทรงพลังมากขึ้นครับถ้ากับว่าตอนนี้เนี่ยมุซันไม่ป่วยไม่เจ็บออดๆแอดแอดแล้วก็ไม่ได้ใกล้ตายเลยนะครับร่างกายนี่คือแข็งแรงฟิตเปรียครับแต่ว่าผลข้างเคียงหรือข้อเสียอย่างหนึ่งที่มันได้เพิ่มมานะคือมุซันเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ภายใต้แสงแดดได้ครับเขารู้ว่าถ้าเขาโดนแสงแดดเต็มๆเนี่ยหูโดนแดดเผาตายแน่นะครับผลข้างเคียงอย่างหนึ่งครับตอนนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกอยากอาหารที่มันแตกต่างไปจากเดิมครับคือตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าอยากจะกินเลือดกินเนื้อมนุษย์ไปซะแทนครับแต่มุซันเองเนี่ยก็ไม่ได้แคร์อะไรกับปัญหาตรงนี้นะครับคือถ้าหิวนะครับอยากกินมนุษย์เนี่ยก็ฆ่ามนุษย์แดกซะเลยนะ ไม่ได้ซีเรียสนะเออขอแค่ตัวเองมีชีวิตอยู่นะครับต่อให้ต้องฆ่าคนอื่นตายมุซันก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วครับแต่เขาไม่พอใจอยู่อย่างหนึ่งครับคือเขาเนี่ยเหมือนกับถูกจำกัดพื้นที่ถูกจำกัดบริเวณครับไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวภายใต้แสงแดดได้ครับเออมันน่าหงุดหงิดมันน่าโมโหนะมุซันได้ทำการศึกษาตัวยาที่หมอเคยใช้รักษาเขาครับก็ได้รู้ว่ามันมีดอกฮิกังสีน้ำเงินเป็นส่วนผสมด้วยครับยาที่หมอปรุงให้กับมุซันเนี่ยเรียกว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการทดลองครับเออก็เป็นยาที่ยังไม่ถึงกับขั้นสมบูรณ์ซะทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเพื่อทำให้ตัวยานั้นสมบูรณ์ขึ้นมาครับมุซันเนี่ยก็ต้องตามหาดอกฮิกังสีน้ำเงินครับที่เป็นส่วนผสมสำคัญของยานี้ครับเอามาทำการปรับปรุงยาใหม่แก้ไขยาใหม่เพื่อให้ตัวยานั้นสมบูรณ์ครับและพอตัวยาสมบูรณ์มุซันกินตัวยานั้นเข้าไปครับก็จะทำให้มุซันเนี่ยสามารถที่จะอยู่ภายใต้แสงแดดได้เองครับอ่ะก็จะเป็นความตั้งใจของมุซันอะไรกันไปนะแต่มันก็มืดแปดด้านจริงๆครับเพราะก็ไม่รู้ครับว่าดอกฮิกังสีน้ำเงินมันเติบโตที่ไหนปลูกที่ไหนและจะหาได้จากที่ไหนครับแล้วไอ้คนที่พอจะรู้ต้นตอของดอกฮิกังอย่างหมอที่รักษามุซันในตอนแรกเนี่ยมุซันก็ฆ่าตายไปแล้วซะฉิบนะผม ก็เลยเป็นปัญหานะครับเออมุซันก็ใช้เวลาในการหาดอกฮิกังมาร่วมพันปีนะครับหาไม่เจอสักทีนะต้องบอกก่อนครับว่าดอกฮิกังเนี่ยโดยปกติแล้วคือมันมีครับแต่ว่ามันจะเป็นดอกฮิกังสีแดงครับก็จะเป็นดอกฮิกังที่สามารถหาได้อยู่นะเออสำหรับสีแดงนะแต่ทีเนี้ยสีแดงเนี่ยมันไม่ใช่สีที่มุซันต้องการนะครับถ้าจะเอาดอกฮิกังที่มาปรุงยาเนี่ยมันต้องเป็นดอกฮิกังสีน้ำเงินครับซึ่งดูแล้วครับในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยดอกฮิกังสีน้ำเงินครับก็จะเป็นดอกไม้ที่แบบเป็นดอกไม้ในตำนานเหลือเกินนะ หาก็ยากนะครับเกิดที่ไหนปลูกที่ไหนยังไงก็ไม่รู้นะหามาเป็นพันปีก็แล้วครับพยายามเพิ่มจำนวนอสูรก็แล้วครับทั้งอสูรตัวกระจอกลูกน้องด็อกดอยหรือแม้แต่อสูรข้างขึ้นพวกนี้ครับก็ได้รับคำสั่งของมุซันให้พยายามหาดอกฮิกังสีน้ำเงินเอามามอบให้กับมุซันให้ได้ครับแต่ก็ไม่เคยมีใครทำงานนี้สำเร็จได้สักทีครับและจนกระทั่งตอนท้ายของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับหมดยุคของอสูรร้ายไล่ล่าฆ่าคนเนี่ย ในตอนนั้นนะเออก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอยู่ดีครับว่าดอกฮิกังสีน้ำเงินคือดอกอะไรหาได้จากไหนนะหลังจากที่มุซันตายผ่านไปเป็นร้อยปีครับเพิ่งจะได้มีการเฉลยออกมาครับเกี่ยวกับดอกฮิกังสีน้ำเงินนี้ครับนักวิจัยพืชพันธุ์หนุ่มหน้าสวยคนนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีที่มีชื่อว่าฮาชิบิระอาโอบะคนนี้นะครับเขาอ่ะเป็นคนพบเจอดอกฮิกังสีน้ำเงินครับถือว่าเป็นพืชสายพันธุ์ใหม่ครับข้อมูลที่สำคัญเลยคือดอกไม้ชนิดนี้ครับจะบานเฉพาะแต่ตอนกลางวันเท่านั้นครับแล้วปีนึงเนี่ยจะบานแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นเองด้วยครับบานได้สั้นมากครับผมบานแค่ปีละ สองถึงสาม วันนะครับแถมบานเฉพาะตอนกลางวันด้วยนะมันก็เป็นการค้นพบที่สุดแสนจะทรงคุณค่าครับแต่ก็มีความผิดพลาดบางอย่างครับทำให้ดอกไม้เหี่ยวเฉาแล้วก็สูญพันธุ์จนหมดครับฮาชิบิระอาโอบะคนนี้เนี่ยก็ถูกประนามถูกด่าสาปแช่งอะไรกันยกใหญ่ด้วยเหมือนกันครับก็เท่ากับว่าเรื่องราวของดอกฮิกังสีน้ำเงินครับเออในช่วงที่มุซันพยายามตามหาอยู่ครับมันหาได้ยากมากจริงๆนะ แล้วมันไม่มีทางเลยครับเป็นไปไม่ได้เลยครับที่อสูรนะจะหาเจอดอกฮิกังสีน้ำเงินนี้ครับเพราะอย่างที่บอกไปครับว่ามันบานแต่เฉพาะตอนกลางวันเท่านั้นครับอสูรไม่สามารถโดนแสงแดดได้ครับเคลื่อนไหวเดินทางตอนกลางวันไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วครับอสูรก็จะไม่มีทางเจอดอกฮิกังสีน้ำเงินที่มันจะบานเฉพาะตอนกลางวันได้นะแล้วที่โหดและเพิ่มดีกรีในการหายากขึ้นไปอีกครับคือปีนึงเนี่ยแม่งบานแค่ สองสาม วันนะครับผมใครจะไปหามันเจอครับ อะไรจะขนาดนั้นครับแล้วถ้าเกิดว่าสภาพอากาศไม่ดีสภาพอากาศไม่เป็นใจครับดอกฮิกังสีน้ำเงินเนี่ยอาจจะไม่ผลิดอกออกผลเลยด้วยซ้ำนะโอ้ก็เป็นดอกไม้ที่มันหาได้ยากยิ่งยิ่งยวดซะเหลือเกินครับมันก็เลยสมเหตุสมผลอย่างมากนะที่มุซันนี่ครับใช้เวลาหาเป็นพันปีแต่ก็หาไม่เจอครับก็มันหายากแล้วก็ rare item ซะขนาดนี้นะเท่ากับว่าปัจจุบันนี้ดอกฮิกังสีน้ำเงินครับที่เป็นส่วนสำคัญในการผสมยาแล้วก็ก่อให้เกิดอสูรตัวแรกขึ้นมาเนี่ยมันสูญพันธุ์แบบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับเพราะฉะนั้นครับหลังจากนี้นะมันก็จะไม่มีอสูรตัวใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นมาแบบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในเมื่อดอกฮิกังสีน้ำเงินมันสูญพันธุ์หายสิ้นหายสาบสูญไปแล้วครับก็จะเป็นเรื่องราวของดอกฮิกังสีน้ำเงินในคลิปนี้ครับก็เดี๋ยวบอกเกร็ดเสริมเกี่ยวกับเรื่องดอกนี้สักหน่อยครับอย่างที่บอกไปครับว่าดอกฮิกังสีน้ำเงินเนี่ยมันก็ไม่ได้มีจริงๆนะครับอ่ะมันก็จะมีเฉพาะในการ์ตูนเรื่องนี้เท่านั้นครับส่วนในโลกแห่งความเป็นจริงครับดอกสีน้ำเงินอะไรพวกนี้มันไม่มีครับแต่สีอื่นๆเนี่ยคือมันมีครับแล้วแต่ละสีเนี่ยก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไปครับอย่างเช่นสีแดงครับหมายถึงความคิดถึงที่ฉันมีเพียงแต่คุณเท่านั้นครับสีขาวนั้นหมายถึงการที่ฉันจะเฝ้ารอวันที่เราจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับส่วนสีเหลืองครับก็จะสื่อถึงการคิดถึงความหลังครับขอเสริมด้วยตำนานอันสุดน่าสะพรึงของดอกฮิกังนะครับผมอ่าดอกฮิกังเนี่ยครับถ้าพูดกันตามตรงครับต้องเรียกว่าเป็นดอกฮิกันบานะนะครับเป็นชื่อตรงๆของเขานะครับชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็คือ Red Spider Lily ครับดอกไม้นี้ครับตามตำนานตามความเชื่อของญี่ปุ่นครับเป็นดอกที่ไม่ได้มีความหมายที่มันดีอะไรมากนะเออเรียกว่าเป็นดอกแห่งความตายอะไรก็ว่าได้ครับเพราะดอกฮิกันบานะเนี่ยครับจะเป็นดอกไม้ที่มีพิษครับก็คล้ายๆกับอ่ากลไกธรรมชาตินะครับพวกสิ่งของสวยๆงามๆนะครับก็มักจะมีกลไกเอาไว้ป้องกันตัวเองครับพวกงูสีสวยๆกบสีสวยๆอะไรพวกนี้ครับเออยิ่งมีสีสวยมากเท่าไหร่ครับก็จะมีพิษที่ร้ายแรงมากขึ้นเท่านั้นครับถึงจะบอกว่ามีพิษครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยดอกของฮิกันบานะเนี่ยมันไม่ได้มีพิษที่มันร้ายแรงมากครับเออมีพิษระดับหนึ่งครับเป็นพิษเบาบางครับแต่ถ้าเกิดว่ากินเข้าไปจำนวนมากรับประทานเข้าไปจำนวนมากครับก็อาจจะทำให้อัมพาตและเสียชีวิตได้ครับคือในสมัยก่อนครับญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมียุคขาดแคลนมียุคที่ยากจนแล้งแค้นครับก็จะมีคนที่เขาเอาดอกฮิกันบานะเนี่ยคือมาทานครับทำให้มีคนตายจากการกินดอกฮิกันบานะนี่คือตายเป็นจำนวนมากเหมือนกันครับนอกจากนี้ครับด้วยการที่ดอกไม้นี้เนี่ยเป็นดอกที่มีพิษครับก็มักจะมีการปลูกดอกไม้อันนี้เนี่ยไว้ รอบๆหลุมศพไว้รอบๆสุสานครับเพื่อป้องกันไม่ให้พวกสัตว์ต่างๆนานาเนี่ยอ่ามาคุ้ยศพมาเดินเพ่นพ่านใกล้ๆสุสานอะไรอย่างนั้นครับอ่าใช้พิษของดอกไม้ครับในการป้องกันสัตว์พวกนั้นออกไปนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็นเรื่องราวของดอกฮิกังสีน้ำเงินในคลิปนี้ครับผมเป็นไงครับชอบกันไหมครับกับการไขปริศนาดอกฮิกังสีน้ำเงินนะครับมุซันนี่มันตายไปแล้วนะทุกวันนี้เนี่ยมุซันมันยังไม่รู้เลยนะว่าดอกฮิกังสีน้ำเงินมีจริงหรือเปล่านะหน้าตาเป็นยังไงกันแน่นะแต่ว่าเรารู้ซะแล้วนะผม <laughs> มุซันมันตายไปแต่ก่อนนะเออขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้เนอะชอบถูกใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ